สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเดินทางไปเยี่ยมชมการเปลี่ยนไส้กรองน้ำนะคะที่ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันมีความน่ากลัวขนาดไหนนะคะ อันดับแรกก่อนเลยนะคะ ก็จะพูดถึงไส้กรองที่อยู่ในเครื่องกรองน้ำ eSpring นะคะ eSpring เป็นเครื่องทำน้ำดื่มนะคะ ที่มีเทคโนโลยีหลายแบบมากเลยนะคะทำไมต้องราคา สามหมื่น นะคะ เรามาดูนะคะก็อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำที่ได้รับการยอมรับที่มียอดขายอันดับหนึ่งทั้งในประเทศไทยแล้วก็ของโลกด้วยนะคะ เรามีเทคโนโลยี e-coupling พลังงานไฟฟ้าที่เชื่อมต่อไร้สายก็ทำให้ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการโดนไฟดูดนะคะ เวลาที่เรากรองน้ำนะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานของน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ นะคะ เอ็น ซี ที สี่สิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า แล้วก็ สี่ร้อยหนึ่ง แล้วก็ยังได้ ตรานะคะ Gold Seal ของ ดับเบิลยู เอช โอ ก็คือองค์การน้ำของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ เรามีเทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมัน แล้วก็มีเทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลต ยู วี Instant On ด้วยค่ะ เทคโนโลยีทั้งหมดอยู่บนสมาชิกบันทึกการทำงานนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยเวลาตอนที่เราซื้อเนี่ยนะคะ มันประหยัด ขนาดไหนนะคะ เทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนนะคะ อันนี้จะเป็นภาพที่ให้ดูเกี่ยวกับตัวสเปคเครื่องแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปดูไส้จริงกันเลยนะคะ คือในตัวของไส้กรองคาร์บอนนะคะ เครื่องกรองน้ำอ่ะ มันก็จะมีคาร์บอนอยู่ข้างในเนาะ แล้วมันก็จะมีแท่งของตัว ยู วี เสียบอยู่ตรงกลางคาร์บอนเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นใยแบบถักทอนะคะ ด้านนอกหุ้มอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาน้ำเข้าไปนะคะ ก็จะอัดเข้ารอบตัวของตัวคาร์บอนนะคะ คือดูดใส่ ผ่านตัวท่อนำน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ถูกอัดนะคะ แรงน้ำเนี่ยจะถูกอัดผ่าน การกรองด้านนอกเข้าไปที่ตัวคาร์บอนกัมมัน แล้วก็ออกมาหมุนผ่านตัว ยู วี นะคะ เป็นการฆ่าเชื้อ ซึ่งการอัดผ่านน้ำแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ที่พูดมาเนี่ยจะมีความละเอียดขนาดคือประมาณ สามร้อย เท่าของเส้นผมมนุษย์เลยนะคะ คือเล็กมากๆเลยนะคะ หรือ ศูนย์จุดนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ไมครอนนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ตัวน้ำที่เราใช้กรองเนี่ย หนึ่ง หนึ่งตัว คาร์บอนที่เราจะเปลี่ยนหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กรองได้ทั้งหมด ห้าพัน ลิตรนะคะ ก็คือสำหรับครอบครัวนะคะ ที่เราใช้ในการดื่มน้ำประกอบอาหารด้วยนะคะ เป็นครอบครัว ประมาณสัก สามถึงสี่ คนนะคะ ก็จะ ช่วยเราประหยัดได้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือลดนะคะขยะนะคะก็คือลดขวดพลาสติกถ้าเราต้องไปซื้อน้ำถังขุ่นหรือไม่ก็เป็นน้ำที่เป็นน้ำขวดดื่มนะคะ และอีกประการหนึ่งนะคะ ถ้าใครนะคะต้องแบบขนน้ำเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกเลยนะคะ และเมื่อเปรียบเทียบนะคะราคาน้ำนะคะ เมื่อเทียบออกมาแล้วเนี่ยก็ตกลิตรละหนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ ห้าพัน ลิตรก็ ห้าพัน บาทนะคะ โดยประมาณ ทีนี้พอเราไปเทียบกับตัวน้ำที่เราซื้ออ่ะถ้าเราซื้อลิตรละสามบาทนะคะ ซื้อแบบเหมาลิตรละสามบาทเนี้ยนะ โดยเฉลี่ยมันก็จะประมาณ หมื่นห้าพัน เห็นไหมคะ สะสมไปปีสองปีเนี่ยนะคะ ก็คือหลายบาทนะคะ เฉลี่ยปีนึงเนี่ยเราจะเซฟไปประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตอนที่ลูกค้าเนี่ยให้ไปเปลี่ยนนะคะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะสีของตัวไส้กรองไม่เหมือนกัน อันนี้ภาพแรกเนี่ยเราก็จะถอดตัวไส้กรองใหม่นะคะ แล้วก็เตรียมเปลี่ยนนะคะ กับตัวไส้กรองที่ใช้แล้วก็จะเห็นว่ามันจะเป็นสีดำนะคะดูภาพตัดไปนะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบเข้มข้นขึ้นเลยนะคะ ก็คือบางพื้นที่ก็จะมีสนิมเยอะนะคะ บางพื้นที่ก็ ตัว คลอรีนก็จะหายไปแล้วนะคะ บางที่ก็คลอรีนเข้มนะคะ สีก็จะออกมาไม่เหมือนกันเนี่ยอย่างบางพื้นที่นะคะ อยู่ตรงถนนเมนหลักนะคะ อยู่บริเวณแบบหมู่บ้านสร้างอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันถูกกรองไว้ที่ตัวไส้กรองนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนนะคะ ตัวไส้กรองนะคะ แทนนะคะ การใช้อวัยวะของเราเนี่ยกรองนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำนะคะ ที่ดีเนี่ยคือแบบจำเป็นมากๆเลยนะคะอ่ะอันเนี้ยอันนี้อยู่คอนโดหรูๆเลยนะคะ ขนาดน้ำเนี่ยเอาไปพักไว้แล้วนะคะ คอนโดเราเขาจ่ายนะเขาจะมีการพักน้ำก่อนใช่ไหมแล้วก็จ่ายลงมาตามปั๊มอ่ะนะคะ ก็ยังแบบมีความแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ แม้บำบัดแล้ว แม้ผ่านการกักน้ำไว้แล้วนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ก็วิธีการนะคะที่ลูกค้าจะนำ เครื่องกรองใช้งานก็สะดวกมากเลยนะคะอ่าอย่างพื้นที่ตรงนี้เป็นสวนนะคะ ที่เราไปเปลี่ยนอ่ะเป็นบ้านสวนนะคะ แบบโซนปริมณฑลนะคะ ก็จะมีแบบความเข้มข้นนะคะ แบบเหมือนกับพวกสารเคมีอ่ะเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยพื้นที่ก็จะดำนะคะ นี่คือลักษณะของไส้นะคะ ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ห้าพัน ลิตรนะคะ ถ้านะคะเราไม่ตระหนักถึงความสำคัญอันเนี้ย เครื่องกรองน้ำเนี้ยอยู่บริเวณโรงงานนะคะฝั่งสมุทรสาครนะคะ เนี่ยออกมานี่ดำบ้านเนี้ยใช้เครื่องกรองนะคะ อยู่กันทั้งหมดสี่ชีวิตด้วยกันนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ ก็จะมีไส้กรองอีสปริงน้องอีสปริงนี่นะคะ เป็นการกรองนะคะแทนดูแลไตของทั้งสี่คนเลยนะคะอันนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ที่แบบเป็นอุตสาหกรรมนะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ น้ำที่เราเห็นอยู่ใน เครื่องกรองตรงนี้นะคะก็คือเป็นน้ำที่ถูกผ่านนะคะจากการดูดจากก๊อกประปานะคะเข้าไปนะคะแล้วก็ผ่านการกรองนะคะเพราะว่าน้ำที่จะออกมาเนี่ยน้ำจะใสนะคะแล้วก็ได้รับมาตรฐานที่ เอ็น เอส เอฟ นะคะเขาแบบทดสอบมาแล้วนะคะเห็นไหมคะปลอดภัยสูงมากๆเลยนะคะนี่อันนี้คอนโดนะคะแต่ละพื้นที่นะคะในเวลาเราไปเปลี่ยนนะคะเราก็จะแบบ อืมต้องแบบดูแลทำความสะอาดข้างในด้วยนะคะแต่ว่ามันมันทำง่ายอะค่ะทำง่ายมากๆนะคะอันนี้บางทีก็จะแบบเอ่อบางที่เป็นโคลนนะคะเป็นโคลนแดงๆออกมาเลยอะค่ะแบบน่ากลัวมากเลยนะคะเวลาที่เราไปแนะนำเครื่องกรองอะเราก็คือพูดจากความรู้สึกจริงๆจากประสบการณ์ที่เราเห็นเลยนะคะว่ามันอันตรายจริงๆนะคะอยากให้แบบ ทุกคนเนี่ยเลือกใช้ eSpring นะคะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะคะในการแบบดื่มน้ำอย่างเงี้ยอันนี้นี่คือแบบ อันนี้นี่คืออยู่ตรงจุดที่เป็นแบบปริมณฑลจะเจอไส้แบบนี้เยอะมากเลยนะคะไส้ดำไส้แดงไส้โคลนเนี่ยและเนี่ยก็คือลักษณะของท่อค่ะที่มันมีการลำเลียงน้ำประปาท่อใหม่มันก็ไม่มีตะกันใช่ไหมพอท่อมันใช้ไปนานๆมันก็จะมีทั้งแบบโคลนตะกันสนิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไหลมากับน้ำนะคะอ่ะอันนี้เป็นโคลนเลยนะคะเป็นโคลนแบบสามารถเอานิ้วเนี่ยนะคะขูดออกมาเป็นก้อนๆได้เลยนะคะอันนี้เป็นแผ่น แผ่นที่เรากรีดให้ดูนะคะก็คือมันจะมีการกรองนะคะที่เป็นเส้นใยถักทอแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ เข้าไปข้างในก็ตรงอันนี้คือสวนนะคะสวนทุเรียนนะสวนนี่น่ากลัวมากเลยนะคะพวกพื้นที่เกษตรนะคะ อันนี้เป็นไส้กรองที่เราจะเตรียมเปลี่ยนที่บ้านลูกค้านะคะเห็นไหมคะว่ามันน่ากลัวมากๆเลยนะคะพอผ่านแผ่นนี้ไปแล้วก็จะเข้าไปที่ตัวคาร์บอนกัมมันนะคะเนี่ยที่บอกละเอียดเท่ากับน้ำจะผ่านเข้าไปจากตรงนี้นะคะอัดเข้าไปข้างในเนี่ยสามขนาดเล็กเท่ากับสามร้อยเท่าของเส้นผมเลยนะคะ พอเข้าไปแล้วนะคะก็จะไปผ่านหลอด ยู วี นะคะเป็นไงคะน่ากลัวไหมคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยก็คืออยากจะบอกแบบให้ทุกคนนะคะได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของแบบ ตัว ตัวไส้กรองนะคะที่มันอยู่ในเครื่องกรองน้ำว่าประสิทธิภาพของตัวเครื่องกรองน้ำ eSpring อ่ะมันดีมากๆดีจนแบบอยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะได้แบบใช้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะ เป็นเจ้าของเครื่องกรองน้ำนะคะคุณมีบัตรเครดิตคุณก็มาผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะค่ะวันนี้ก็คงจะแชร์เท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆนะคะตัดสินใจนะคะเลือกถูกครั้งเดียวนะคะชีวิตก็จะปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องซื้อซ้ำหลายๆรอบนะคะบางคนก็ซื้อแล้วก็ซื้ออีกซื้อแล้วก็ซื้ออีกเพราะว่ามันไม่ได้น้ำอย่างที่เราต้องการนะคะวันนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีโชคดีทุกคนสวัสดีค่ะ